พี่น้องชาวปีฉลูครับในปี 2568 นะครับเส้นทางของชีวิตพุ่งสูงมากสูงเป็นระดับสูงสุดยอดนะครับมีเส้นทางของ Emperor เส้นทางของ The Sun และเส้นทางของโชคลาภมหาศาลอยู่ในวงจรชีวิตด้วยนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากๆนะครับมั่นคงร่ำรวยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีมากสำหรับชาว ปีฉลูนะครับโอกาสอยู่ไม่ไกลนะครับรายละเอียดต่างๆของดวง จะมีอะไรบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีฉลูครับ คลิปนี้หมอฮักก็มาพยากรณ์ดวง คนเกิดปีฉลู ในปี 2568 กันนะครับดูทั้งปีดูเป็นแนวทางเป็นภาพรวมๆไว้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่าแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงนะครับที่เข้ามาดูก็บอกเล่าสู่กันฟังก่อนว่าให้ใช้วิจารณญาณ ควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับดูกันเป็นแนวทางดูกันเป็นไกด์ไลน์เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางชีวิตนะครับเพื่อสร้างกำลังใจหรือไม่อะไรที่เป็นข้อคิดข้อเตือนใจก็จะได้ไม่ประมาทในส่วนนั้นๆนะครับ หวังว่าท่านคงจะได้รับสิ่งที่ดีไปเป็นแนวทางชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงชาวปีฉลูในปี 2568 จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของ การงานนะครับเส้นทางการงานการดำเนินชีวิต มีอะไรน่าสนใจบ้าง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงจักรพรรดิ เส้นทางจักรพรรดิสำหรับชาวปีฉลูนะครับคือโอกาสที่ท่านจะพลิกวิกฤต เป็นโอกาสทองได้แบบดีมากนะครับ สำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปีที่แล้ว 2567 หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่เจอใหม่ๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านยังมีหลักยึด จะมีความมั่นคงนะครับจะมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆได้ดีเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มี คนเข้ามานะครับดูแลจัดการนะครับหรือไม่ก็ส่งเสริม ให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับในเส้นทางของการสร้างงานสร้างอาชีพในการที่จะก้าวหน้าเติบโตต่อไป เป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนามีโอกาสที่จะพลิกไปสู่จุดนั้นได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริบท ของงานของหน้าที่ของท่านว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรนะครับบทบาทหน้าที่ของท่านก็จะเด่นชัดขึ้นในส่วนที่ท่านได้รับผิดชอบมีความเติบโตมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับนั่นคือโอกาสดีเยี่ยม จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญพลิกชีวิตได้และก็จะมีความมั่นคงร่ำรวยรับทรัพย์ดีมากนะครับเป็นชีวิตที่ดีมากสำหรับ จักรพรรดินะครับพี่น้องที่เกิดในปีฉลูครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานนะครับมีอะไรบ้างทีนี้มาดูส่วนที่เป็นปัญหานะครับมี5ดาบอยู่ด้วยนะครับ5ดาบคือสิ่งที่ จะมี เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของท่านนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตนะครับ ซึ่งก็มาจากคน บางคนนะครับที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับอาจจะมาพร้อมกับเจตนาที่ไม่ดีมีความไม่ บริสุทธิ์ใจนะครับหรือไม่ก็อาจจะทำให้ท่าน เกิดอะไรไม่ดีตามมาอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเสียทรัพย์เสียโอกาสเสียชื่อเสียงถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือไม่ก็จะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับว่าคนคนนั้นมาในรูปแบบอย่างไรตรงจุดไหนนะครับก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่ว่า เชื่อใครแบบง่ายแบบทุกอย่างวางใจหมดทุกอย่างอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะมี ความผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาได้นะครับก็ต้องตรวจสอบดีๆนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชื่อเสียงอำนาจบารมีผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นมรสุมนะครับ ชีวิตของชาวปีฉลูนะครับก็จะมีโอกาสดีนะครับพุ่งสู่จุดสูงๆนะครับในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานโอกาสก็จะเกิดขึ้นได้รับความสำเร็จได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีชื่อเสียงมีผู้ใหญ่สนับสนุน มีการเดินทางการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติมากเป็นพิเศษด้วยนะครับนั่นคือตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับท่านที่ปรารถนาจะเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะไปการทำงานไปท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสที่จะได้รับผล ที่ดีนะครับได้งานใหม่ได้อาชีพใหม่ๆได้ความมั่นคง มีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่นะครับเชื่อมโยงไปถึงเรื่องประเด็นความรักด้วยนะครับสำหรับคนที่มีการติดต่ออยู่กับชาวต่างชาติในเรื่องของความรักนะครับ ในปี 2568 นะครับก็มีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางแนวทางการเงินของชาวปีฉลู ในปี 2568 มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น5เหรียญ5เหรียญคือปัญหานะครับ ปัญหาอยู่ตรงที่รายจ่ายมักจะมาแบบเร่งด่วน มาแบบไม่ให้รู้ตัวมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้จ่ายอยู่ด้วยนะครับบางทีก็มากเป็นพิเศษด้วย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าท่านจะมีเงินมากน้อยอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีรายจ่ายส่วนนี้มันไม่สมควรที่ท่านจะต้องจ่าย แต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นถ้าประมาทไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบนะครับก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับระมัดระวังบริหารการเงินด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับวางแผนดีๆนิดนึงนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น1เหรียญนะครับ1เหรียญคือเส้นทางการเงินจะดีนะครับ การเงินจะมีสภาพที่คล่องนะครับเงินเข้านะครับเงินเข้ามาคนที่รอการเงินนะครับก็จะได้รับโอกาสหมายความว่าการเงินของท่านนะครับมักจะมาในช่วงเวลาที่ท่านกำลังต้องการอยู่ด้วย คือมีเหตุการณ์จำเป็นอะไรเกิดขึ้นมาจำเป็นต้องใช้จ่ายหรือว่าเงินขาดมือนะครับท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ก็จะทำให้สถานะการเงินของท่านนะครับมี ความคล่องตัวเงินไม่ขาดมือเส้นทางการเงินจะไหลเข้ามาตลอดนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับปี 2568 การเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสดีแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะครับอันนั้นก็ท่านต้องระวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้รับโชคใหญ่ๆนะครับในปี 2568 นะครับ นั่นคือความมั่นคงความร่ำรวย การเงินพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาสู่จุดที่มั่นคงได้นะครับและมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับ พอเชื่อมโยงแบบกับเรื่องของการงานที่มี Emperor มี The Sun นั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะมีรายรับการเงินเกิดขึ้นมาจากการงานมีความมั่นคงรับเงินจำนวนมากๆนะครับบางช่วงบางโอกาสพลิกชีวิตได้และรวมทั้งเรื่องของโชคลาภก็จะหมุนเข้ามานะครับนี่คือโอกาสที่ดี มากนะครับในเรื่องของการเงินจะได้รับความมั่นคงร่ำรวยมีโชครับเงินก้อนใหญ่นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับลูกหลานบริวารดีนะครับอันนี้เป็นส่วนของคนที่มีครอบครัวนะครับมีลูกมีทายาทมีสมาชิกภายในครอบครัวก็จะเป็นจุดแข็งนะครับคือเข้าใจซึ่งกันและกันมักจะทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันนะครับก็จะมีโอกาสมีบรรยากาศดีมีความสุข มีความสมบูรณ์ในส่วนนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของความรักเป็น4ดาบนะครับอาจจะมีปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับสำหรับคนที่ อยู่ร่วมครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครที่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับในการที่จะฟื้นฟูรักษาสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะครับอย่าใจร้อนในการฟื้นฟูสุขภาพค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ค่อยๆฟื้นฟูนะครับสมาชิกภายในครอบครัวก็จะค่อยๆเติบโตมั่นคงแข็งแรงนะครับตามจังหวะตามช่วงที่เป็นไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น5ไม้เท้านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องระวังนะครับแม้ว่าดวงดีดวงเด่นมั่นคงแต่ว่าบางทีใจร้อนนะครับใจร้อนก็จะส่งผลกระทบเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอะไรบางครั้งที่พูดคุยกันได้เป็นปกติแต่บางเวลาก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใจเย็นนะครับเพิ่มตรงนี้เข้ามาในครอบครัวนะครับอย่าใจร้อนนะครับบางทีเรื่องระหองระแหงเรื่องขัดแย้งเรื่องไม่พอใจซึ่งกันและกันมักจะเกิดขึ้นมาจากปัญหาของคำว่าใจร้อนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะเป็นปัญหาใหญ่แต่ว่ามันจะขยายได้เหมือนกันนะครับต้องระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องปัญหาและก็เรื่องแนวทางการแก้ไขนะครับมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมี Devil Devil นี่คือตัวปัญหานะครับมักจะไปแทรกอยู่ใน เรื่องต่างๆนะครับเรื่องทุกเรื่องได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานดวงดีเด่นในเรื่องของการงานนะครับแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคได้นะครับที่มี5ดาบอยู่ในเรื่องของการงานนะครับเพราะว่านั่นคือปัญหาที่อาจจะมีตัวแปรตัวแทรกมีคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ได้นะครับไม่ว่าจะทำให้เสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ปกปิดข้อมูลในเรื่องของการงานบางอย่างทำให้เกิดความยุ่งยากในการที่จะแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นรอบคอบรัดกุมในเรื่องของงานนะครับการที่จะร่วมงานกับใครขอให้ตรวจสอบที่ไปที่มาดีๆจะทำสัญญาจะเจรจาอะไรก็ต้องระมัดระวังป้องกันรวมทั้งความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเหล่านี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีใครบางคนทำให้ท่านเสียทรัพย์แบบง่ายๆรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะครับก็รอบคอบในจุดนี้นะครับก็เป็นแนวทางด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักที่ว่ามีความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นมาจากจุดของความไม่เข้าใจหรือว่ามีคนเข้ามาแทรกแซงในประเด็นความรักได้ง่ายด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆระมัดระวังมีเหตุมีผลใจเย็นๆนะครับในส่วนเดวิลมักจะแทรกอยู่ได้หลายจุดเพราะฉะนั้น ดูแล้ว ทำใจให้หนักแน่นมั่นคงมีความรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในการรับงานทำงานในการใช้จ่ายจัดการการเงินรวมทั้งการบริหารความรักด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่คือแนวทางโอกาส งานเด่นงานมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆเป็นโอกาสที่ดียังมีนะครับจะได้ตำแหน่งได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะได้ก็ได้ทันทีอะไรไม่ใช่นะครับคือจะมีช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการงานนะครับเป็นถึงฤดูการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่ตำแหน่งงานก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆคนทำงานส่วนตัวก็จะมีโอกาสได้รับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของแนวทางนะครับเป็น2ไม้เท้านะครับก็งานที่รอนะครับการงานก็จะดีขึ้นได้งานได้ตำแหน่งได้การเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนร่วมงานใหม่มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับงานเสริมอาชีพอิสระด้วยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งงานมีการเดินทางไปรับงานใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับการเงินก็ดีขึ้นมีรายรับมีรายได้มีค่าตอบแทนความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับจะผ่านปัญหาเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13ในการพยากรณ์ให้คำแนะนำ สำหรับชาว ปีฉลูนะครับปี 2568 นะครับมีราชินีดาบอยู่ด้วยนะครับก็เป็นข้อแนะนำสำหรับสุภาพสตรีชาวปีฉลูนะครับจะคิดจะเลือกจะทำอะไรขอให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีช่วงเวลาในการที่จะตัดสินใจจะเลือกว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องประเด็นความรักนะครับหนักแน่นมั่นคงใจเย็นๆนะครับ สรุปดวงชาวปีฉลูในปี 2568 นะครับ การงานเป็นจุดเด่นนะครับที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ได้งานใหม่มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นการติดต่อสื่อสารการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติโดดเด่นมากๆนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ชาวต่างชาติก็จะได้รับโอกาสดีๆจะมีความมั่นคงมีงานใหญ่ๆเข้ามาไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับคือต้องระวังตรงจุดนี้นะครับว่าอาจจะมีเหตุการณ์จำเป็นต้องใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเงินของชาวปีฉลูนะครับจะเด่นมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยตลอดคือเงินไม่ขาดมือแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะและที่สำคัญนะครับการสร้างงานสร้างอาชีพของท่านจะมีผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการเงินมีกำไรเยอะๆมีเงินเข้ามาตลอดร่ำรวยนะครับและก็มีคำว่าโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วงปี 2568 นะครับคือเงินไม่ขาดมือนอกจากนี้ยังมีโอกาสร่ำรวยรับทรัพย์จำนวนมากๆมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเงินล้านนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับใจเย็นๆนะครับความรักบางคนรอคอยความรักนะครับอาจจะมีคนรักเป็นชาวต่างชาติด้วยมีช่วงเวลาของการที่ท่านรอคอยแล้วจะมีความสมหวังแต่ว่าต้องใจเย็นๆหนักแน่นระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบคำว่า ไม่น่าเกิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนจุดเด่นก็คือว่าความสัมพันธ์ที่ดีลูกหลานบริวารนะครับจะมีส่วนเชื่อมทำให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับการรอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติจะสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวแปรตัวแทรกยังมีตลอดนะครับงานก็อาจจะมีปัญหาการเงินก็มีปัญหาถ้าไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังความรักก็อาจจะมีปัญหานะครับก็อาจจะมีตัวแปรตัวแทรกเข้ามาด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางรอบคอบมีสติระมัดระวังอย่าใจร้อนในการตัดสินใจอะไรนะครับส่วนโอกาสนะครับการงานจะดีขึ้นเด่นขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือและก็มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานตลอดนะครับตำแหน่งงานดีขึ้นได้งานใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆได้รับโอกาสที่ดีตามมานะครับก็จะมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความมั่นคงร่ำรวยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนจบนะครับสุภาพสตรีชาวปีฉลูต้องรอบคอบต้องระวังต้องใจเย็นๆนะครับจะตัดสินใจอะไรขอให้คิดดีๆมีเหตุมีผลนะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวปีฉลูในปี 2568 มาครบทุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าดวงท่านผู้ใดนะครับก็ขอให้ วิจารณญาณควบคู่กันไปนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับเป็นแนวทางชีวิตนะครับอะไรที่เป็นข้อเตือนใจก็ฟังไว้บ้างนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาฟังและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวปีฉลูทุกท่านนะครับก้าวสู่ปี 2568 ด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยความสมบูรณ์พูนสุขด้วยหน้าที่การงานที่โดดเด่นมั่นคงมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมีสำเร็จตามที่ปรารถนาการเงินก็รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีโชคลาภเงินไม่ขาดมือสุขภาพขอให้แข็งแรงความรักขอให้ลงตัวสมหวังทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ